สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมา รีวิวนะครับตัวสายของ Mi Band 9 นะครับ แล้วก็เป็นแบบเดียวกับ Mi Band 8 ด้วยนะครับ แต่ละแบบนะครับว่า มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงนะครับ เพื่อประกอบการพิจารณาแล้วก็ประกอบการเลือกซื้อนะครับ โดยในวิดีโอนี้นะครับเราได้รวบรวมมาทั้งหมด 3 แบบนะครับ ก็คือเป็น 3 แบบที่ผม ซื้อมาใช้นั่นเองนะครับ ก็จะมีสายที่เป็นสายคู่ตัวนะครับ สายซิลิโคน แล้วก็มีสายที่เป็น ไนลอนถักนะครับ แล้วก็มีสายที่เป็นสแตนเลสแบบนี้เลยนะครับ ก็ขอเริ่มจากสายซิลิโคนคู่ตัวก่อนนะครับ ตัวสายซิลิโคนคู่ตัวนี้มันก็มีความ ยืดหยุ่น แล้วก็ความทนทานอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ข้อเสียหลักๆของสายซิลิโคนคู่ตัวเลยก็คืออันดับแรกนะครับ ก็คือรูที่ใช้ยึดนะครับ มันจะมีการ fix ขนาดมาแล้ว บางครั้งเนี่ยมันอาจจะ แน่นไปหรือว่าหลวมไปสำหรับเรานิดหน่อยนะครับ มันก็จะใส่ได้แบบ ไม่แน่นมากนะครับ พอเราจะใส่แน่นมันก็อาจจะ แน่นเกินไปหรือว่ามีความยากลำบากในการใส่นิดนึง เพราะมันต้องดึง ให้มันสุดนะครับ ถึงจะใส่ได้ ก็เป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นซิลิโคนเนี่ยนะครับ หน้าสัมผัสมันแบนนะครับ แล้วมันก็จะแนบกับผิวของเราทำให้เวลาเรามีเหงื่อออกเนี่ยนะครับ ตัวเหงื่อเนี่ยมันก็จะ ค้างอยู่นะครับ ตามสายทำให้เราเกิดการอับชื้นนะครับ แล้วก็อาจจะเกิดการระคายเคืองนะครับ ก็เป็นข้อเสียของสายแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เหมาะกับ ที่ที่อากาศร้อน หรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับการเล่นกีฬาหนักๆเป็นเวลานานนะครับ ด้วยเหตุนี้นะครับ ผมก็เลยได้ซื้อตัวสายที่เป็นไนลอนถักมานะครับ โอเค ตัวสายที่เป็นไนลอนถักนี่นะครับ ก็จะมี ความแตกต่างจากสายที่เป็นตัว สายซิลิโคนคู่ตัวอยู่นะครับ อันดับแรกก็คือมันใช้วิธีการเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปแปะเข้ากับตัวมันเองนะครับ เวลาเราใส่เนี่ย ก็จะใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็จะดึงนะครับ มันก็จะมีข้อดีคือมันสามารถปรับเป็นความยาว เท่าไหร่ก็ได้นะครับ คือแล้วแต่เลยนะครับ ทำให้มีข้อดีคือมันปรับได้ทุกขนาดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีขนาดที่ตายตัว อีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็นลักษณะของไนลอนถักทำให้มันสามารถระบายความชื้นนะครับ ได้ดี แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเส้นใยไนลอนเนี่ยเวลาลงเหงื่อออกเนี่ย มันก็จะมีการดูดซับเหงื่อเข้าไปนะครับทำให้มันใสสบาย เหมือนกับการใส่ผ้าฝ้ายนะครับ เวลาเหงื่อออกมันก็จะดูดเหงื่อเข้าไปทำให้ตัวเรารู้สึกแห้งแล้วก็สบายนั่นเอง แต่ว่าด้วยข้อดีของมันเนี่ยก็เป็นข้อเสียเหมือนกันนะครับพอมันดูดเหงื่อเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดกลิ่นอับนะครับ แล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆขึ้นได้ ดังนั้นเนี่ย เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้อง ถอดออกมาซักนะครับ แล้วก็ตาก แต่นั่นแหละครับ ถึงแม้ว่ามันจะดีไซน์มาให้มีการซักแล้วก็การตากเหมือนกับผ้าทั่วไป แต่ว่า ชิ้นส่วนบางจุดเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตรงรอยต่อ ตรงตีนตุ๊กแกกับตัวเส้นเนี่ยนะครับ มันใช้วิธีการติดกาวนะครับ ดังนั้นพอเราเอาไปอบด้วยความร้อนเนี่ยนะครับอาจจะทำให้กาวพวกนี้มันเสื่อมแล้วก็หลุดได้ ดังนั้นตอนที่ทำการซักล้างเนี่ยก็จะต้องทำด้วยความ ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ไม่ให้ชิ้นส่วนมันเกิดความเสียหาย ตัวนี้ก็เป็นเส้นที่ 2 ที่ผมสั่งมานะครับ เพราะว่าเส้นแรกมันพังไปจากการซักล้างนั่นเองอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ โอเค มาที่ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น ลักษณะของตัวสแตนเลสนะครับ ที่มีห่วงเล็กๆ มาต่อกันแบบนี้นะครับ ตัวมันเองก็ค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าอะไรดี งอได้นะครับ <laughs> งอได้ มีความอ่อนตัวนะครับ จะไม่เหมือนกับสายนาฬิกาทั่วๆไปที่เป็นห่วงโซ่ขนาดใหญ่นะครับ อันนี้มันประกอบจาก ห่วงโซ่ขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้จะมีความคล้ายกับตัวสายไนลอนถักเมื่อสักครู่นะครับ ก็ประกอบเข้าไป แบบนี้นะครับ แต่ว่าความต่างของตัวนี้ก็คือมันไม่ได้ใช้ตีนตุ๊กแกในการยึดนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เป็นตัว แม่เหล็กแทนนะครับ เราจะเห็น ว่ามันมีแม่เหล็กแบบนี้นะครับ พอเราใส่เข้าไป ตัวแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะดูดติดกับตัวสายของมันเอง ซึ่งทำจาก ผมคาดว่าเป็นสแตนเลสนะครับ หรืออย่างแย่สุดก็อาจจะเป็นเหล็กแล้วก็มาชุบ แต่ทางนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือเหมือนกับตัวสายไนลอนนะครับ มันสามารถที่จะปรับขนาดเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ถ้าข้อมือเล็กก็อาจจะปรับ ไปได้อีกนะครับ แล้วก็ข้อดีที่ 2 ก็คือมันมีลักษณะเป็นรูพรุนค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นมัน ระบายอากาศระบายความชื้นได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็จะไม่เกิดความเหนอะหนะระคายเคืองเหมือนกับตัวสายที่เป็นซิลิโคนนะครับ แล้วก็ ข้อดีสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมยัง ไม่ได้ทดลองใช้นะครับอาจจะยังไม่สามารถ confirm ได้อย่าง 100% แต่ผมคิดว่าเนื่องจากมันทำจากสแตนเลสนะครับ ในการทำความสะอาดเนี่ยมันควรจะง่ายกว่าแบบที่เป็นไนลอนถักนะครับ เพราะมันไม่จำเป็นต้องซัก ตัวที่เป็นสแตนเลสเนี่ยเราก็สามารถทำความสะอาดเหมือนกับตัวนาฬิกาหรือว่าเครื่องประดับทั่วๆไปได้เลยนะครับ อาจจะล้างน้ำสบู่หรือว่าเอาไปใส่เครื่องอัลตราโซนิกยังไงก็ตามแต่นะครับ ในการดูแลรักษาการทำความสะอาดเนี่ยมันควรจะง่ายกว่าแบบที่เป็นผ้า แล้วก็มีความทนทานมากกว่านั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบ สายของ Mi Band 8 และ Mi Band 9 นะครับ ทั้ง 3 แบบนะครับ ก็หวังว่าผู้ชมจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ